สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันนี้เราก็ได้ต้อนรับนะครับ คณะทำงานจากหมู่บ้านจำปาดงนะฮะ ในส่วนของ นะชาวบ้านนะฮะแล้วก็ทีมงานจากผู้นำชุมชนนะครับ มาทำการฉีด ฉีดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เอฟ ซี ที่เป็นการไล่ไล่ยุงอ่ะเขาเรียกอะไรนะปานเขาเรียกฉีดอะไรนะ
พ่นควันก็ไม่รู้ พ่นควันต้องถามอสมเนอะ
ใครเป็นสมาชิกอสม
แม่พี ต้องถามเขาเรียกว่าอะไรรู้แต่ว่าพ่นยุง
ขอบคุณมากครับ เอาเสีย มองกันดู
เขาจะเริ่มฉีดตั้งแต่นู่น
ตรงไหนเสือ
ท้ายทุ่งนะฮะ หลังบ้านย่าชิมานะเขามาทั้งหมดสองทีมงาน
อ๋อ
เอฟ ซี เข้าไปแล้ว
ทีมนั้นคือพ่นแล้ว
อืมนั่นแหละที่ได้ยินเสียงขณะนี้แหละ
อ๋อ
เสียงมาถึงที่นี่เลย เอ๊ะเราอยากจะไปดูใกล้ๆเนาะ
ปะดูไปดูบรรยากาศปะ ก็จะให้ได้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเนาะในการพ่นควันนะครับพ่นควันเพื่อเป็นการกำจัดลูกยุงลายเนาะแล้วก็ตัวยุงลายด้วยนะครับ
มันมีชื่อเรียกไหมเขาเรียกพ่นอะไร
พ่นควัน
ไม่น่าใช่พ่นควัน
พ่นควันยุงลายนะ
<laughs> ไม่น่าใช่นะ
อ่ะแต่ประมาณนี้เราเป็นบ้านนอกเนาะได้ยินแต่เพื่อนว่าประมาณนี้นะเสือ เออนะครับก็ถือว่าโอ้ยฟังเสียงเหมือนเครื่องบินนะพี่น้อง
<laughs> ไม่ใช่เหมือนเรือหางยาว
เหมือนเรือหางยาวบอก
แมน
น่าจะบินข้ามโขงลอยลอยข้ามโขงมาเนาะ
<laughs> นู่นไงมองเห็นแล้ว
นะก็จะเห็นเป็นควันนะครับพี่น้องนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
นู่น
นะครับก็ถือว่าโอ้นะครับเพิ่นดำเนินการได้
โอ้ยอดเยี่ยมเลยนี่นะครับ
อันนี้คือ
ที่เขามาถึงที่วังปู่ปาริจิตนาคราชเนื่องจากว่า เราคือลูกบ้านคนหนึ่งนะฮะบ้านเลขที่ สองหกเจ็ดนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณทั้งทั้งผู้นำชุมชนนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยเนาะนะ โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเลยนะ เขาไม่ใช่เรียกควันนะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะฮะ
ทางทางทางสนาม
<laughs> ลุงพันธุ์ เราต้องไปตามไปดูแล้วอย่างเงี้ยลุงพันธุ์
ตามภาษามอญเขาเรียกว่าพ่นหมอก
ควันพ่นหมอกควัน
พ่นหมอกควัน
ลูกน้ำยุงลายเห็นไหม
เป็นการพ่นหมอกควันนะครับ เพื่อ เป็นการ ไล่ยุงลาย เพื่อไม่ให้ขยายพันธุ์ต่อไป
อืม
เป็นหมัน
อ๋อมันจะเป็นหมันเลยเหรอ
โอ้ โอ้ครับผม
อ๋อมันได้มันได้รับสารนี้มันจะเป็นหมัน
คือคือในในควันนี่ก็จะมีในส่วนผสมของ
น้ำยา
อ๋อ
อ๋อมีน้ำยา
เพื่อให้ เพื่อให้ ยุงนะครับเป็นหมันนะครับ
อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ในขณะเดียวกันก็เป็นการไล่ออกด้วยเนาะ
เป็นความรู้ใหม่นะฮะเราเคยได้เห็นแต่ว่าแต่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกทำอะไรนะฮะ มันจะมีกลิ่นนะเราต้องอุดจมูกไว้นะ เอฟ ซี นะฮะ มันจะมีกลิ่นออกมาด้วยนะฮะ โอ้ทางนู้นน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูทางฝั่งหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะ อ่ะบ้านย่าหายไปแล้ว บ้านย่าหายก็พ่นเยอะมาก
คนเยอะ
บ้านแอนก็หายไปแล้ว ตอนนี้กำลังพ่นอยู่ตรงบ้านบ้านแอดมินนะฮะ สวัสดีครับผู้ใหญ่ นะฮะขอบคุณผู้ใหญ่นะฮะมาบริการด้วยตัวเองเลยนะครับผม
พอดี พอดีเหลืออยู่สองสามสามสามจุดครับนาลุงพลแล้วก็วัดวัดดอนสวรรค์วัดป่าช้า
โอเคนะฮะสามจุดสุดท้ายนะฮะ
ข้างในบ้านเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เขาเรียกพ่นอะไรผู้ใหญ่เขามีชื่อเรียกไหม
เลขพ่นหมอกควันนะครับพ่นหมอกควันเพื่อเพื่อที่จะกำจัดยุงลาย
พ่น ครับ
อ่าหมายความว่าให้เป็นหมันลักษณะนี้นะครับ
อื
แล้วก็
ม
มีแบบกำจัดเสือไหมคะกำจัดเสือ
พ่ายออกไป <laughs>
ก็หัวเราะ
สรุปว่า
ตอนนี้
นั่นแหละพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย โอ้เข้าบ้านไทยบ้านนอกแล้ว <laughs> ลุงพันธุ์เข้าไปในบ้านเลยเหรอ อ้าว <laughs> โอ้โหบ้านหลังนี้พิเศษมากเลย เต็มบ้านเลยนะครับบ้านลุงพันธุ์
แต่พี่เสือไม่เปิดบ้านให้เขา
<laughs> โอ้โหปิดไว้อีกหาก <laughs> ลุงพันธุ์ โอ้ อืมแดดร้อนจริง
เพราะว่า
ๆเหรอ โอ้นู่นนะฮะที่สวนหย่อมด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ เพราะยุงก็เยอะนะแถวต้นไม้แถวสวนหย่อมนะ แถวศาลาแถว นะรอบๆลานหลวงปู่นะฮะโดยเฉพาะตอนเย็นเนี่ยนะเวลาเราไลฟ์สดหรือว่าช่วงรำนะฮะขนาดเรารำนะยุงยังกัดได้เลยนะคิดคิดดูนะฮะ เป็นช่วงที่ยุงระบาดหนักเลยนะครับ นู่นนะฮะไปจนถึงบริเวณที่นะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ศาลาธิดาเศรษฐีศาลาบัวชมพูแล้วด้วยนะฮะตอนนี้นะครับผม เนี่ยแถวนี้เยอะ แถวนี้เยอะมากเลยเนี่ย
พุ่มเอาเลย
เออ
แถวพุ่มไม้แถวพุ่มแถวรองห้องน้ำน่ะ
เออนี่แหละอย่างนี้แหละสะใจ
เออรองห้องน้ำเอาเลย
<laughs> มันมีกลิ่นอยู่เด้
มี
มันมีกลิ่นนะเอฟซี
มันมีอยู่แล้วมันก็ มันก็มีไอ้นั่นของเขาตัวยาของเขา
อืมมันมีสารที่เป็นส่วนผสมให้
ใช่
ให้ยุงมันมันเดทนะเนาะ
อ่าเออแถวพุ่มไม้เราเอาเลย เคลียร์เลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> นี่ถ้ามี ดีนะ ถ้ามีน้อยอยู่ด้วยคงสนุกน่าดูเลยนะ
โอ้โห
คงจะวิ่งตามดู
ไม่ เขาจะว่าอะไรเขาไม่จะจะทักว่าไฟไหม้เหรอ
<laughs> เออใช่ถ้ามีน้อยอยู่
ขนาด ขนาดย่าที่สูงไฟนะเขายังบอกว่าบ้าไฟไหม้บ้าน
<laughs>
โอ้โหถ้าเจอแบบนี้ยิ่งโอ้โหสุดยอดเลย
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้มาบริการถึงนาลุงพลนะครับผมนะสวัสดีครับ